กับสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสู้ผู้สุขคนพ่อกันอีกแล้ว ลูกสาวอีสานมื้อนี้สิพามากรอกน้ำปลาร้าส่งลูกค้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาต อันปิดเด้อค่ะ เพื่อความสะอาดและปลอดภัยค่ะมามา มื้อนี้สิมากรอกน้ำปลาร้า ส่งลูกค้าค่ะ นี่ก็กรอกไปได้สักพักแล้วค่ะ น้ำปลาร้าเขาพ่อแม่พี่น้อง นัวนัวเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย กรอกน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเขาก็ต้มสุกเรียบร้อยแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตั้งไว้ก่อน ผู้ใดสนใจสินค้าค่ะทักมาเด้อค่ะเด้อ สิลงเบอร์โทรแล้วกับเฟซไว้ให้ค่ะ ทางหลังนี่ก็ ลังน้ำปลาร้าทั้งนั้นล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง จัดส่งให้ ลูกค้า แบบเป็นกิโลก็มีค่ะ พร้อมตำเลยเด้อค่ะเด้อน้ำปลาร้าเขานี่ นัวคัก เป็นกิโลเป็นขวดสั่งมาโลดค่ะ หนึ่งโลพ่อแม่พี่น้องหนึ่งโลก็ได้บักหลายๆหนึ่งโลค่ะ เอาไปถึงกับพร้อมกินได้เลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง บ่ต้องไปต้มมันอยู่